นะในความเป็นพระเราไม่สามารถไปพูดอย่างนั้นได้เราจะไปกระทบกระเทียบจะไปพูดเพื่อที่จะเอาชนะเขาเนี่ยมันพูดอย่างนั้นไม่ได้การพูดคุยกันเนี่ยมันพูดคุยได้ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายตรงกันหมายความว่าเราพูดคุยเพื่อความเข้าใจว่าจุดหมายของเราคืออะไรนะแต่ถ้าจะพูดเพื่อจะเอาชนะกันเนี่ยมันไม่จบหรอกนะอเสวนาจะบาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคันมุตตมัง เมื่อไหรก็ตามที่เราสนทนาเพื่อที่จะเอาชนะกันมันไม่จบแต่คติของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเรียกว่าสันตินถ้าเกิดว่าจะพูดเพื่อเอาชนะนั้นไม่พูดดีกว่า,าหยุดขอให้มันหยุดที่ตัวเองดีกว่าเพราะเราเห็นไหมเพราะเราไม่ได้ต้องการจะเอาชนะใครเราไม่ได้ต้องการเราแค่อยากจะพ้นจากความบีบคั้นที่เราทุกมานานมากแล้วชีวิตของเราเนี่ยม,มันทุกข์กับเรื่องของคนอื่นมานานมากแล้ว นะพาอเราไม่รู้สึกตัวเราก็เลยไปยุ่งกับเรื่องภายนอกมันต้องหันกลับมาดูหัวใจตัวเองภายในนะทำไมมันถึงออกไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขานู่นนะนั่นมันเรื่องของเขานะเราแสวงหาสันติบริบทนู่นสิ่งที่เราควรจะไปอยู่นะสถานที่ที่สงบสงัดนีเฝ้าดูใจตัวเองนะผมแนะนำนะผมแนะนำว่าท่านอย่าออกความเห็นเรื่องนี้เลย เนะขาเรียกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านความทุกมานานมากแล้วเราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลยนะเรามามองหาหนทางที่เราจะต้องพักตัวเองดีกว่านะมองหาทางที่จะออกจากทุกข์ดีกว่าใจที่มันสะสมความทุกข์มามันสับสนมันวุ่นวายเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้วนะผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหานะ ในฐานะที่ท่านมาหาผมด้วยความเป็นเขาเรียกว่าวางวางใจลงต่อกันนะอะไรที่มันล่วงไปแล้วเราก็ยอมรับด้วยหัวใจด้วยหัวใจที่อาถรรพ์ของเรานะเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่านนะโลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราชอบใจหรอกนะคนที่รักเราก็มีคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มีเราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลยนะ ทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะนะแต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่านะยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับนะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอกนะเราต้องหันเรือออกนะอย่าไปสวนทางกับโลกเดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่านะเราจะไปมันพอๆกันนะท่าน สแสวงหาสันติวรรบสแสวงหาการออกจากการยื้อแย่งแข่งขันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ชอบแล้วเนี่ยทางเนี่ยทางเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วเนี่ยเมื่อเราออกมาแล้วทําไมเราจะวนกลับไปกระทบกระเทียบวนกลับไปสอดเสียดปมกลับไปดูหมิน่นทาไมเราวนไปอย่างนั้นมันมาจากใจที่ทุกข์เพราะใจมันทุกข์มันก็เลยระบายออก ทำไมคนถึงกระทบกระเทียบทำไมคนถึงสอดเสียทํทำไมคนถึงดูหมิ่นกันนะมันออกมาจากใจที่ทุกนั่นเองนะแล้วในความเป็นพระเราจะไปกระทบกระเทียบไม่ได้มันเป็นศีลน,นะศีลของพระเนี่ยเรียกว่าสัมมาวาจานะการพูดจาเนี่ยต้องพูดในหลักของเหตุผลที่ตรงต่อความจริงไม่ได้พูดเพื่อจะไปยกตนข่มใครไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาชนะใครนะเขามีความเห็นก็เรื่องของเขา แต่หน้าที่เราคือหันกลับมาเฝ้าดูใจที่มันบีบคั้นเนี่ยนะทำไมเราถึงอยากจะไปเอาชนะเขานะเขาทำได้ให้เขาทำไปนะหน้าที่ของเราคือหน้าที่ออกจากโลกเขาไม่งั้นมันจะไม่จบเราจะเดินหาทุกนะท่านคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้จากศีลธรรมเหรอเขาไม่ได้รู้จากศีลธรรมนะเห็นไหมผลที่มันเกิดขึ้นกับท่านนะทั้ง กระทบกระเทียบทั้งดูหมิน่นทั้งกระโดดถีบ<อ>ถ้าเรารู้จักศีลธรรมจริงเราไม่หาเรื่องให้ตัวเองหลักท่านนะเราไม่เดินไปหาคนเหล่านั้นหรอกนะเราต้องมองหาทางออกนะหาทางออกจากสิ่งเหล่านั้นเราจะให้โลกหมุนไปตามความเห็นของเรามันหมุนไม่ได้โลกมันหมุนไปตามความจริงหนะน้าที่เราคือการเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงว่าโลกมันเป็นอย่างนี้นะ อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องยอมรับเราจะไปบังคับป่าคนได้เหรอนะเราจะไปตามบีป,ป่าคนนั้นเหรอมันไปบีบตามไปบีป,ป่าใครไม่ได้หรอกนะหน้าที่เราคือยอมรับว่าเราบังคับเขาไม่ได้แต่เราต้องกลับมารู้สึกตัวเองนะว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการเขาได้เนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองนะแล้วก็ออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้นะ ออกจากความเห็นผิดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลกนะท่านไม่ได้สอนให้เราไปเปลี่ยนแปลงโลกท่านสอนให้เรายอมรับความจริงของโลกนะไม่งั้นท่านก็จะโดนโลกลุมกระนำนะเหมือนวิ่งไปทางเหมือนวิ่งลงไปขวางทางรถนะรถก็จะวิ่งมาชนกระนำท่านพระอาจารย์นิดหนึ่งครับผมพระอาจารย์ประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เรายอมรับความจริงของโลก ในวันที่ผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำพระอาจารย์ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่มุ่งความดับทุกข์มุ่งเข้าถึงาการหยุดการเวียนวาตายเกิดในวัฏสงสารในขณะที่ผมบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวดนะฮะแล้วก็เห็นความอัศจรรย์แห่งธรรมแห่งจิตพระอาจารย์เชื่อไหมว่าเาจ้าว,วาดก็บอกว่าท่าน มัวแต่นั่งสมาธิเดินยังกรมบำเพ็ญเพียรน,นั่นแหละไปออกไปทำหน้าที่หน่อยเนี่ยไปกับอาจารย์หน่อยรับใช้อาจารย์หน่อยเข้ากรุงเทพหน่อยอาจารย์ในขณะที่จิตกำลังก้าวหน้านี่เราก็ถูกกระทำอย่างนี้หลายครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามเราก็เป็นอย่างนี้ท,ท,ทั้งๆที่เราก็บอกว่าพระในวัดก็มีเยอะนะอาจารย์ทำไมไม่เอาเนนก็มีเยอะอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย คือพอพอมันเป็นอย่างนี้ผมก็ออกจากวัดพอออกจากวัดเนี่ยไปอยู่คนเดียวไปอยู่ในป่าเราก็มาคิดถึงคํานึงถึงว่าอาหารเราจะต้องกินยังไงเราจะต้องอยู่ยังไงจะหากินยังไง<น>พูดจะบินทบาดท,ที่ไหน,นอะไร,ร<อ>ม <า S 1> รันล่วงมานานแล้วนะนครับทีนี้มันมีนิดหนึ่งพระอาจารย์ก็คือว่าเวลาเราเข้าป่าผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำพระอาจารย์ในป่าในเขาในถ้ำเนี่ยที่หลีกเล่นผู้คนเนี่ยแต่มันก็มีเจ้าของ ก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็บอกว่าคุณจะเข้าป่ามาทําไมคุณจะทําให้สัตว์ตกใจทําไมมันไม่ใช่ที่อยู่ของคุณนี่อยู่ในวัดโน่นพระต้องอยู่ในวัดโน่นพระจะมาเดินทุด,ดงจะมาเข้าป่าเข้าเข,า,ขา,าทำอันนี้ก็คือมันเป็นความจริงของชีวิตท,ที่อาจารย์พูดถึงซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยในขณะเดียวกันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าภิกษุเมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้ว นะฮะพิจารณาฉันอาหารแล้วบอกเธอบอกว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่านู่นเรือนว่างน,นู่นป่าโกชัดนู่นเชิงผานู่นถ้าเธอจงมีสติตั้งกายตรงดํารงสติเฉพาะหน้านะะี่ยลมหายใจเข้าลมหอบลมหายใจออกทำใดที่ไม่รู้ก็รีบทําให้รู้ก้องอยู่ในส่วนประสาทผมผมอยากจะทาตรงนั้นพระอาจารย์อยากจะอยู่อย่างนั้นแล้วมันมีความสุขจริงๆด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าโลกให้เราเข้าใจโลกเห็นความเป็นจริง ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยคือนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอาจารย์จะให้ทํำยังไงอาจารย์จะให้ทางออกอยังไงท่านอยากท่านอยากออกท่านอยากออกจากทุกข์หรือว่าท่านอยากจะเข้าไปแก้ไขเขาล่ะผมเองตอนนี้เนี่ยคือคือผมผมใช้โอกาสนั้นผมได้ข้าวออกมาจากความทุกข์ในใจผมวันนี้เนี่ยผมอยู่ในก้าวของการอย่างอย่างจะพูดจะพูด ต,ตรงๆเลยก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงโลกอยากเห็นโลกวุ่นวายเห็นโลกสับสนเห็นโลกร้อ้นอยากให้โลกมีสันติสุขผมจึงนําเสนอโครงการสร้างศูนย์การเรียนรู้วทาศาสนาตอนนี้ท,ท่าน <'t> ต้องพาท่านออกจากทุกข์ให้ได้ก่อนต้องพาตัวเองก่อนท่านนะท่านจะเพิ่งมองไปไกลขนาดน,นั้นนะท่านต้องรักษาตัวเองให้ได้ก่อนนะท่านต้องอยู่ในความเป็นปกติให้ได้ก่อนนะเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากตัวเองมันไม่ได้เริ่มต้นจากตรงนั้น